Sadistic fuck, he's an old man.
เอาละฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dead Dying Light นะ ครับ
Give the doctor some first aid.
โอ้ผมก็ไป เล่นมาสักพักละ
And take Crane to the pit.
มาถึงตรงนี้จนได้นะครับ อุ้ย ด้ามปืนเลย อื้อหือแล้วก็ภาพตัด นี่ฟื้นมาเฮ้ยโหลดไวจังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Stand him up.
โอ้พวกเขาเต็มเลย จับเขาขึ้นมา
Oh, shit. Doc.
โอ้โอ้
You come to us
บ้านั่น นั่นด็อกเตอร์
like a snake in the grass. Here, in a city of lies.
ไม่รู้ว่าคุยอะไรกันนะครับ
You are the biggest liar of them all.
แต่พอ จับใจความ ได้
What the hell are you talking about? Answer me, motherfucker!
ใครไปป่วนหาไร
Yes. Lose control.
เฮ้ยใจเย็น
That is what you Americans are so good at, after all. If I...
เขาอยากจะลองอะไรเราอะเฮ้ย นี่ไง คนเมกันเหรอ นี่ไง เดือดดัน
Not bad.
not bad ไม่เลวนี่หว่า อืม เจอสปาร์ต้า อุ้ย แล้วยิงพวกตัวเองทิ้งทำไมครับเนี่ย อ้าว
Clear out the corpses. Leave Crane. Yes, sir.
อยู่ๆเขายิงพวกตัวเอง ลากมันไป ลากศพพวกพวกมันมา ทิ้งมันไว้ อ้าว ฟื้น โหลดเร็วจังวะ โอเค โห อะไรนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมทำอะไร แล้ว เอ้า อุปกรณ์ผมอะ อาวุธอะ ทำไมเหลือแต่หมัด อ้าว เก็บตามพื้นก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยว ซอมบี้เยอะจังเลย ไม่มีมีด เก็บมีดไปก่อนครับ ทำกำไร อือหือ ถูกบับ เอ้ย เหมือน เหมือนตอนเริ่มเกมเริ่มแรกเลย แต่เราไปฟาร์มมาแล้วนะครับ ดูจากเลเวล แล้วก็ค่าความชำนาญนะครับ นี่เรามีถังแก๊ส ทำอะไรดี อืม คิดก่อนนะครับ คิดก่อน เพราะศึกนี้มันใหญ่อยู่นะครับ เราก็ต้องเล่นใจเย็น ไม่งั้นเราจะตายได้นะครับ อืม ตีโดน เออ โดนละ ถอยออกมา รอดูผลงานครับ <gasps> ซึม อืม น่าประทับใจ น่าประทับใจจริงๆ น่าประทับพระฤทัย พระฤทัย โดดถีบไปนะครับ อุ๊ย ไม่เห็น ไปดีกว่า ไปแล้ว นี่ ชั้นบนขึ้นได้ มีท่อแป๊บ หยิบมาก่อน ฟาดไปหนึ่งสเต็ป ฟาด อุ้ย ไม่โดน ฮึบ เก็บของนะครับ เก็บก่อนนะครับ พ่อสอนไว้ เก็บไว้ เฮ้ย ปีนครับ เราอัพ skill การปีนมาเยอะอยู่นะ เราจะปีนไวขึ้น ถังแก๊ส อืม กด F อ้าว แล้วผมไปกด F ทำไม ดันเราดันได้แต่เตะไม่ไปเนี่ยนะ โอเค นี่กองใหญ่อยู่ได้แล้ว ได้จุดฟาร์มเวลแล้ว เดี๋ยวผมว่าเวลต้องอัพแน่ๆเลย
นี่โหมีดเต็มเลยครับ เก็บไปก่อนเผื่อได้ใช้ ไป skill free running นะเราฝึกมาอย่างช่ำชองนะครับ จากการที่เราไปฟาร์มมันซอมบี้มานะครับ นอกรอบ ผมมั่นใจตัวเองมากว่าผมจะชนะศึกครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวโม้ก่อน คิดก่อนว่าจะทำอะไรนะครับ มันเยอะ มันเยอะมาก ไม่เคยเจอเยอะขนาดนี้มาก่อน และคนเดียวด้วยนะ อื้อหือ หาของก่อน ผมว่ามันไม่ มันไม่พอปลาเว้ยแค่เนี้ย อืม อืม โดนบ้างไหมเนี่ย เออ หัวแตกไปเลย เมื่อกี้มาติดคีย์ช็อตให้ โอ้โห ดวงดีจัด มา ของมีดแป๊บมา ปุ๊บ เก็บมาหมดอะ ตอนนี้มีอะไรเก็บหมดนะครับ เก็บ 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 เก็บมาให้เต็มกระเป๋าอะ ผมบอกเลย <coughs> เต็มกระเป๋าไว้ดีที่สุดเว้ย อืม เฮ้ย ลองแล้วก็ เฮ้ย เรา เรามี skill ไอ้นี่อยู่นี่หว่า takedown อ้าว ไม่ติด เรามี takedown ระยะแบบ เอ่อ จากที่สูงอยู่ เรามี takedown จากที่สูง เดี๋ยว หาจังหวะก่อนครับ ดันไปก่อน ดันตี ฮึบ นี่ไง โอ้ ปีนเข้าไปได้ takedown ใช้แม่มเลย เออ นี่แหละ เราอัพมาอยู่ โห ได้ใช้แล้วเนี่ย คุ้มเลยเนี่ย บอกเลย ถ้าเราเล่นแบบระวังระวังนะครับ เราจะเล่นได้คุ้มมาก อืม เยอะ เยอะไปไหนในในตู้เนี่ย ฮะ เดี๋ยวเก็บของก่อน อืม จะรีบกันเกินไปเนี่ย อืม ในตู้เยอะมาก เฮ้ย เจอสองตัว เดี๋ยว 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 สู้ไม่ได้ มันมา มันมาเยอะ เดี๋ยวมันจับเรากัด แห้งเลยนะ แห้งเลย ขอบิดชิมครีมหน่อย โอเค weapon level up <laughs> อาวุธ level up เลย skill อาวุธ เดี๋ยว เดี๋ยวมากดอัพเล่นก่อน อืม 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 คงไม่ได้ใช้อะไรนะ เพราะว่าแบบที่เหลือไม่สำคัญอะไรแหละ weapon เนี่ย ผมอัพที่สำคัญมาเกือบหมดแล้วนะครับ อืม อยากอัพให้มันแบบอาวุธเพิ่มความทนทานเนี่ยได้ไหม ไม่ได้ ตอนนี้อาวุธเราพังแล้วครับ เอาไปเลยให้ไทยทั้งอัน <laughs> เฮ้ย ไอ้พวกอาวุธเวลแรกเนี่ยมันทนน้อยดูดิคุณผู้ชม มันเป็น เอ่อ เกรดสีขาวนะครับ สีขาวมันจะมีความทนทานน้อยมาก และไม่ค่อยแรงนะครับ ป่าผูล่อความสนใจ ขึ้นดิ โอ้โห โดนไฟ ไม่คุ้มเลย นี่ เทคดาวได้ แต่อย่างน้อยก็เทคดาวได้ เอ่อ อาวุธที่พังแล้วจะใช้เทคดาวไม่ได้นะครับ จากคีย์สูงเนี่ย ใช้ไม่ได้ นั่นคือข้อเสียนะครับ อือ ได้อยู่ โอ้โห เรา เราเข้ามาทำไม บิดชิมครีมไปเถอะ เข้ามาบิดชิมครีมนะครับ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เมื่อกี้ลากเมาส์ไม่ลง หืม ลงไหม เออ ลงนี่แหละ คราวนี้เราลากทัน ฟุบ ฟุบฝาด ตัดหญ้า ตัดหญ้าเจอก้อนหิน เฮ้ย ไม่ได้กินหรอกครับ ไม่ได้กิน ล้มเหรอ finish him เฮ้ย บิดชิมครีมนี่ไง อันนี้อะไร โดดถีบยอดหน้า ตายยัง นี่ finish ยังไม่ตายเราก็ซ้ำ
Word of your feat here will spread.
อันนี้อะไรอ่ะโอ้ย เก็บเก็บให้หมดอ่ะ
Such a shame you'll be a corpse by then.
มีมีอีกไหมไลท์กระจอกแค่เนี้ย ส่งมาแค่นี้กระจอกจังเลยอะ
Is this your first feeble attempt at controlling your own destiny, Crane?
น้อยอ่ะ น้อย อะไร น้อยเกินไปเว้ย
Too little, too late, I fear.
ต้องการ แบบ runner สักสี่ห้าตัว สักสิบตัวเนี่ยแบบไหวเลย
Impressive! For a walking dead man.
กำลัง ดีอะ runner ห้าตัว เฮ้ย มันบอกได้เดี๋ยวส่งให้ เฮ้ย มันจะส่งอะไรให้เรา คอนเทนเนอร์นั่นเหรอ อะไรอะ ส่งอะไร เฮ้ย มีด เก็บมีดขึ้นมา เอะ อะไร เอาทิ้ง นี่ของขวัญ เฮ้ย มัน โอ้ เฮ้ย เฮ้ย หลบดิ อืม โชคดีนะครับ ซีหลบให้ อุ้ย เรา เราก็หลบได้อยู่ อุ้ย อื้อหือ โดนเต็มๆเลย อุ้ย ลดเยอะจัง อย่างนี้โดนสักประมาณสามถึงสี่ทีก็ตายแล้วนี่ อืม ฟาด อุ้ย เข้าเยอะอยู่นะ ร้อยหนึ่ง เฮ้ย แปลว่าบางอยู่นี่หว่า บาง บางอยู่ โอเค ทีนี้เราก็ต้องหาวิธีสู้กับเขานะครับ อย่างใจเย็น เราต้องปฏิบัติ อืม บางทีเขาก็ฟิตฟิตแรงเกินไปนะครับ เราต้องสู้ใจเย็นๆ เราต้องปฏิบัติกับเขาอย่างใจเย็นๆนะครับ เอ่อ เอาไงดีวะ เอาไงดี อุ้ยมันมันปาไม่หยุดเลย นี่แก๊งปลาหินเหรอ เฮ้ยอืมโอ้ตีไม่เข้าอีกเวลามาหันหน้าอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่มันติดแล้วอือหือฟัน ฟัน ฟัน ไม่เข้าละ โอเค ถอยครับ อย่าโลภครับ อย่าโลภ โลภแล้วไม่เคยดีขึ้นเลย เฮ้ย ของสีฟ้าเก็บมาก่อนครับ ไม่รู้อะไร เราเรามักน้อยครับ เก็บเลยนิดไหนฉาบทีดิ ไม่เข้าเลย ปาไม่โดนมากกว่ามั้ง โอ้เดี๋ยวไว้ก่อนนะครับ ผมมาหาของก่อน อืม มาต่อเลยมา เฮ้ยเฮ้ยมันวิ่ง มันฉีกวนมาโดนนี่ครับ วิ่งชนถัง เอ้ย เอ้ยวืดโหเสียว เสียดาย พลาดไปทีนึง เหมือนเล่นเกม Dark Souls ไม่รู้เนี่ย จะเป็น เอฟ พี เอส นะครับ เฮ้ย มัน อืม แก๊งปลาหิน เราโดนอะไรวะ อ๋อ เราโดน runner เฮ้ย runner เต็มเลย เอาไงดี โอเคครับ เอาตัวรอดก่อน วิ่งก่อนครับ runner เต็มเลย เฮ้ย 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 โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ จุก runner ก่อน runner มันไวมากเลยนะ มันมาไล่เรา เฮ้ย ฮึบ นี่ไง ปีน ใช้แผนอะไรดี เอ่อ takedown มันจะทัน runner ปะวะ takedown จากที่สูง ทันปะ เดี๋ยว ผมต้องลอง เดี๋ยวผมต้องลอง ต้องลองมันมาอีกรอบแล้ว อ่า ติด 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 อี้ อี้ โดนไปหนักอยู่นะ ครึ่งหลอดเลยนะ ครึ่งหลอดเลยนะ ครึ่งหลอดเลยนะคุณ
จะมาคุณลุงช่อง อืม สองทีนะ กรีดอยู่นะ กรีดอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เรา เราก็ เอื้อ ตายเลย <laughs> เฮ้ย มันแรงยังเลย เดี๋ยวเดี๋ยว ขอแก้ตัวใหม่ spacebar มากลับมาละ โอ้ มันกลับมาตอนมากกว่าครึ่งหลอด โอเค เราเหมือนกลับไปรีเลือดอะ บอสมันก็รีได้ใช่ไหม เออ อืม เท่าเทียมกัน เท่าเทียม อย่างนี้เขาเรียกว่าสูสี สูสี ถ้าเรา เริ่มใหม่แล้วบอสเลือดเต็มนี่ก็ ไม่ ไม่สูสีแล้วนะ มันโจมตีแรงมาก
มา B O S S Boss มา เฮ้ย อันแน่แน่ เร่งเครื่องใช่ไหมฮะ เฮ้ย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 รอบรอบวงไหมรอบวงไหมครับ รอบวงไหมอะฮะ รอบวงไหมล่ะ เฮ้ยอย่ามันจะมาแตะเนื้อต้องตัว มันแตะจริงไม่แตะนะมันแตะหนักด้วยเนี่ยอืม เจ็บใช่ไหมล่ะเจ็บใช่ไหมอาวุธเราจะพังแล้ว <laughs> โดนอาวุธแบบ นี่ชาร์จไปก่อนพัง โอเคครับเปลี่ยนเป็น นี่ไปเอาไปครับปาไม่โดน โอ้โหเสียของ นี่อ้อมมาโอ้มันเห็นอีกรู้ทันนะครับมันรู้เยอะไอ้พวกนี้เนี่ย ไม่ได้โง่เนี่ยตัวใหญ่ นี่ไงอ้อมมา เราเล่นใช้กลยุทธ์แบบรอบกัดนะครับ เพราะเราไวกว่ามัน นี่ไง ปาทุกสิ่งทุกอย่างที่หาได้ นี่ ตังไม่เก็บนะครับ นี่อะไรอ่ะ ตาฝาด ฟันอะไรไหม อืมอืมอืมนี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไง ยังไม่ตายอีกเหรอ อึดจังวะ อืมอืม เฮ้ยมันมันมันง้างมันง้าง อืม เอาไงดีไงดีเฮ้ยมันปล่อยลูกน้องมา มันปล่อย runner วิ่งมาเต็มเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว runner เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมผมผมหนีก่อน runner เยอะมาก เยอะมากครับเยอะถอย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  ไม่ไหว มาเฟียไม่กลัวกลัวมาเยอะไปแล้ว ไปแล้วเว็บคำนี้ใช้ได้ผลเสมอ แล้วมันเป็นตัวเร็วเยอะด้วยนะ ตัวเร็วมาเยอะมาก โอ้โห มา พร้อมละ นี่ไงใช้ takedown กับมัน มามาให้หมดอ่ะผมใช้ takedown ที่อัพมาเนี่ย นี่ นี่ takedown ได้หลายตัวเลยบอกเลย ถ้าหากินเจอท่าหากินละ นี่ไง นี่ takedown นี่ take แบบบักบักว่ะ <laughs> takedown แบบบักบักนี้ก็ได้เหรอโอเค โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยหลบทันดีนะหลบทัน นี่ไม่โลภครับไม่โลภ เราทำดีเราทำดีมาตลอดนะครับ เราจะตายแบบรอบแรกไม่ได้นะครับ
ถ้าตายอีกรอบมันดูโง่มากเลย เฮ้ย นี่ เราเราไม่ประมาทเนี่ย ดูดูดู เราชาร์จมาแต่ไกลไม่โดนผมหรอก จริง ตายทีเดียวพอแล้ว แบบเจ็บแล้วจำไง แบบถ้าตายรอบสองนี่ก็แบบ อืม ต้องส่องกระจกแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่แหละ แบบ เราเราเท่แบบ หลบได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันหลบได้เรื่อยๆนะเกมนะคูณ เฮ้ยโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ เฮ้ย โมเมนต์ โมเมนต์เขาให้ละ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยมาดิ มามา อืมง้างง้างทำหลอก นี่ เฮ้ยเฮ้ย ไม่โดนหรอกนะ ไม่โดนหรอก นี่สักทีไหมอ่ะ เฮ้ย จะตายแล้ว มาดิ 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 เข้าตู้ครับ มันจะปาหิน หลบเข้าตู้ มาดิ หลบ หลบกล่องนี่เอาไปทีเดียว ให้ทั้งอันเลยนะ ตายเลยเหรอ อ้าว อ้าว เชื้อมาโลก เชื้อมาอะไรตอนนี้นี่
You have provided some quality entertainment for my men.
โอเคเราได้ของไอ้ตัวนี้มา นะครับ บอกเลย สู้ไอ้บอสตัวนี้เวลอัพรัวมาก เวลเดียวก็เอาอะ จริง เวปปอน อัพอะไรไม่รู้นะครับ อัพไปมั่วแล้วตอนนี้เพราะมันจะสุด สายแล้วครับ
Too bad it's a one-time performance.
อัพอัพไปเถอะ แล้วเราต้อง ไปไหนต่อ
This will only prolong the inevitable.
จุดเควส
But try to make the best of it, huh?
เราฆ่ามัน แล้ว มาคุยกับไร
Let no one say I never gave you anything, Crane.
ปลาขึ้นไปให้เลย เอาคืนไปครับ นี่ผมชนะแล้ว แล้วไงต่ออ่ะ <laughs> เฮ้ย ให้หยิบกล่องพยาบาล อ่าฮะ
Your skills no longer come as a surprise, Crane.
อื ม
The G R E selects its operatives well.
อือฮึ อือฮึ
Shit. Lower the platform.
อืม เฮ้ย มันลงมาหาเราเว้ย เฮ้ย อย่าบอกนะจะเอาเข้าพวกอะ
Drop the weapon.
วางอาวุธลง
อ๋อโอเคครับ
Chaos, Crane. Chaos is the one true order of things.
นี่มันมาแซวเรา
But to pretend otherwise is the sheerest folly.
อย่าคิดว่าแบบเราไม่เฟี้ยวนะเราเฟี้ยว มาก
Allow me to demonstrate.
คอยดูนะครับ
Hassan, can you hear me? Loud and clear.
มันมันวอลบอก ไอ จี อาร์อี
Publish the file.
อ่ะ ไม่รู้อ่ะ
Right away, sir. And there.
You maniac. You just doomed thousands of innocent people!
อ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเครนเครนฮึดละเครน
That's what you get with your fucking chaos!
You don't know what was on that file, do you, Crane?
ต้อง ต้องต้อง จัดละเครน จริง
You only prove my point for me.
แบบเนี้ย
The G R E plans to weaponize the virus,
มันมันเหมือนตัว ร้ายมันเหมือนคล้ายๆฟาคายสามเลยนะแต่ว่า
not cure it. They're only interested in profit, not saving lives.
เบากว่าเยอะฟาคายสามเหมือนจะหนักกว่า
And by following their rules, you have become their trained monkey.
เหมือนเหมือนตัวร้ายจากฟาคายเลยดูไม่ผิดใช่ไหม
Pathetic.
คล้ายๆกันครับ
All right. Kill him.
เออเอามันบอกให้ยิงแล้วทิ้ง นี่ไงทหารเก่าไงนี่หน่วยรบพิเศษเอาอะไรวะนี่ไงปืนยิงปอบปอบปอบโอ้โหนึกว่า Splinter Cell <laughs> มันเป๊ะขนาดนี้
Doc,
ท่าทาง
come on, let's get you out of here.
นึกว่าจะเป็น Splinter Cell นะครับ
Crane, save these people.
อืม
They don't deserve
หมอจะไป แล้ว
all of this.
You, give me that torch.
ไม่แก่ ตายแต่ ตายเพราะอย่างนี้อะไรอ่ะฮะแค้นทำไมต้องเรียกชื่อเราอย่างนั้นแค้นขนาดนั้นเลยเหรอแค้น แค้นแขน
What are you swine waiting for?
แขนหายแค้นกับแขน
Shoot him!
เฮ้ยสะกดรวมกัน อู้เจ็บเจ็บจังเลยมันยิงใส่แล้วไปแล้วไปแล้วครับปุ๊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 บมาช่วงตอนไปนี้ผมจะเป็นการ
I'm sorry, Doc.
free running นะครับที่เทพที่สุดเท่าที่เคยดูมานะครับเท่าที่คุณเคยเห็นนี่คือการ free running ที่เทพมากอืมอืมหลบกระสุนคือมันยิงไม่โดน <laughs> เหรอวะเอ้ยใหญ่โดนเลยเจ็บเปลืองยาด้วยนี่ขึ้นทางนี้เออนั่นแหละมาถูกทางแล้วแต่เหนื่อยนะเอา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 อะไรระเบิดเอาเอาแล้วไปต่อไงอ๋อต้องวนผมมาผิดเอาเอาเอา
Shit.
จะตายจะ ตาย
Almost got me.
แล้วก็ปัญญาแล้วก็โอ้ยมันยิงไล่หลังมาโอ้ยเจ็บเจ็บข้ามไปครับข้ามไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดนนะยิงแค่ยิงไม่โดนก็ไม่น่ากลัวแล้วไปแล้วไปแล้วเรามีเรามีปืนต่อกรกับมันเราไม่มีอะไรเลยไปแล้วถ้ามีปืนนี่หันไปสู้นะเนี่ย
Fuck.
เอาโดดโดดไม่เข้าเอาเอาเราไวเกินไป <coughs> อ๋ออ๋อขึ้นไปฝั่งนี้ด้วยไปเข้าคอนเทนเนอร์ดีครับรออะไรอืมพันยา ยาหมดโอ้โหโอ้ครับโอ้โหทำอุปกรณ์ไม่ได้ด้วยมันห้ามเราทำมาห้ามเราคราฟของนี่คราฟของไม่ได้โอเคครับดิ้นสดด้นสดเลยครับด้นสดชูเอฟอือบุ๊บบุ๊บบุ๊บอืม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 โอ้ยเอออะไรเนี่ยอุ้ยเฮ้ยจีบี้อืมเจิมสักทีครับเป็นบุญบุญของเท้าบุญเท้าผมเจิมซอมบี้สักตัวเสียงอะไร ไปดีกว่าครับถ้าทางไม่ปลอดภัยโอเคกด บี มองหลังวิ่งไปดีกว่าครับรีบออกมาจากที่นี่ดีกว่าเราไม่มีฮิวด้วยอย่าไปซ่าครับผมอย่าไปซ่าถ้ามาม่ายังชงไม่เสร็จมีคำคมเลยมาม่ายังชงไม่เสร็จก็อย่าไปซ่าลงได้ไหมไม่ลงได้แต่ไปต่อไม่ได้โอเคขึ้นข้างบนนะครับไปอืมข้างบนมีอะไรบ้างวิ่งรัวๆนะผมเนี่ยอ้าวอ๋อกดค้างเองรอมันโหลดสักพักนะครับโอเค
Not now. Oh, please not now.
โหลดเสร็จยังโอเคเสร็จแล้วเอาเปิดมาเป็นไรเอาติดเชื้อเอาคือติดเชื้อเราวิ่งไม่ได้นะครับเดินได้อย่างเดียวปีนได้สไลด์ไม่ได้โอ้ยเหมือนมันจะเกิดถี่ขึ้นนะเนี่ยเป็นอุปสรรคการเล่นเดินได้อย่างเดียวนะครับตอนนี้วิ่งไม่ได้สปรินต์ไม่ได้ต้องต้องเดินไปค่ายแบบนี้จริงๆเลยแล้วถ้าเจอพวก runner ขึ้นมาไม่ตายกันเหรอ
Oh my god!
แล้ว อุปกรณ์ไม่มี
No, not this again!
เลย เฮ้ยมีแต่ของอะไรก็ไม่รู้แล้วที่ผมฟาร์มตั้งใจฟาร์มมาหน้าเนี่ยก่อนหน้าเนี่ยเฮ้ยเกมโอ้โหแล้วเยอะด้วยนะโอ้โหโอ้โหโอ้โหขึ้นรถแล้วจ้าไปแล้วเดินผ่านก็ได้ครับถ้าเจอตัววิ่งนี่ชิบหายนะครับไป โอ้โห ปีน ปีนได้ไหม ปีนไหวไหมเคน เออ นี่แหละ ได้อยู่ มา ปีนได้อยู่เว้ย ก็ยังดีอ่ะ เจ็บ อืม เจ็บนิดหน่อย ไม่เป็นไร ไม่ใช่ตัวเราอยู่แล้ว
God, please.
อือหือ
Not now.
โอ้โห มัน เอ้ย เหมือนคราวนี้จะหนัก ปีนไหวไหม ปีน เออ นั่นแหละ เดินเรื่อยๆครับ เรื่อยๆ ไม่ตกนะเคนนะ ชื่อเคน อยู่บนที่สูงได้ ไม่ตก ไม่ตก โอเค ขอรี stamina แป๊บนะครับ จะตายเอาละ โอเค เราต้องไปจุด quest มุ่งหมาย อือฮึ
Please. Not now. Zara.
อื้อหือ
Zara's dead.
จะตายเอา โอ้ อ้าว เรา ภาพดำ โอ้ ตื่นมาพูดขี้คำแรก ชิด
You all right? Oh, where am I?
I had to hide you at the pier.
อือหือ อ๋อ
Half of Rais's men are after you.
อ๋อ นี่พวกเราโอเค
Whatever you've done, it's really put them on the warpath.
พวก เราไปเจอตัวนั่นแหละ
I have to talk to Jade. Zara, he gave her his research.
She took it to Camden. Well, she tried to.
โดนกัดหลายแผล ทำไมยังไม่กลายเป็นซอมบี้สักที ติดเชื้อนี่แหละผมก็งงอยู่
Camden radioed that Rais's thugs had found his lab. So he flooded it with biters and barricaded himself in the middle.
งงกับตัว ละคร
Now he's trapped.
Left four Dead โดนซอมบี้
Then the connection failed.
ตบอย่างเดียว
We haven't been able to raise him since.
ซอมบี้เกมนั้นเขากัดไม่เป็นนะครับ
I'm going after her. How is she getting in?
แขวะ เกมแม่มเลย
That part of town is sealed off.
เกม นี้กัดเป็นแต่ตัวละครไม่กลายร่างสักทีได้แต่ติดเชื้อ
There's a group called the Saviors that smuggles people through.
ลุกขึ้นมาหวานใจ
They have a den at Nico's Bar
รู้สึกใจเกเร ไม่รู้ดูกล้ามเขาสิ
in the Cauldron near the highway. The contact's name is Jenk.
ผู้ชม ดูกล้ามเขาสิครับ
Do, do you have enough runners to cover airdrops?
เคนใจ
The airdrop stopped thirty-six hours ago.
เกเร เฮ้ย
There won't be any more.
รู้ชื่อ part แล้ว
We're out of time, Crane.
Shit.
รู้ชื่อ part แล้วแต่ยังไม่บอกหรอก นะ
All right. I don't know if I can fix this, but I'm sure as hell gonna try.
<laughs>
You know,
โอเค เดี๋ยวเขาให้ เราออกไปข้างนอกนะ
most men in your situation would crawl into a hole and hide.
ครับตอนนี้ คุยเรื่องอะไร งานอะไรนี่แหละ
Hats off to you, mate, and good luck.
โชคดีพวก วิทยุของนาย
Hey, Crane, here's your gear.
quest เสร็จสิ้น นี่เคนของของนายอยู่ในกระเป๋านั่นน่ะ โอเค เราสามารถเบิก อ๋อ ของของเรากลับมาหมดเลย นี่ไง อุ้ยอุ่นใจ อุ่นใจทำไงต่ออ่ะ ตัดคลิปเลยไหม เออ ตัดจบเลยแล้วกัน ตัดจบดีกว่า โอเค